ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมนี้จะเป็นช่วงที่ทาง PlayStation แจกเกมฟรีให้กับผู้เล่นทั่วไป ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นสมาชิก PlayStation Plus หรือเปล่านะครับทว่าเกมเหล่านี้มีรายชื่อของเกมอะไรบ้างวิดีโอนี้ The Moof มาสรุปให้ฟังกันครับ เกมแรก Abzu เกมที่บอกเล่าเรื่องราวของนักดำน้ำสุภาพสตรีคนหนึ่งที่ตื่นมาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่กลางมหาสมุทร เธอได้เริ่มต้นดำลงไปใต้ทะเลเพื่อค้นพบสิ่งแวดล้อมมันสวยงาม รวมไปถึงสัตว์ทะเลต่างๆมากมายครับทว่าเบื้องหลังของฉากธรรมชาติเหล่านี้ได้แอบซ่อนอารยธรรมโบราณเอาไว้ ทำให้ผู้เล่นจะต้องไขปริศนาหาทางไปต่อเรื่อยๆเพื่อค้นหาความจริงอันลี้ลับที่อยู่ใต้ทะเลนั่นเอง เกมที่ 2 Enter the Gungeon เกมแนว shooting มุมมอง top down ที่ให้ผู้เล่นลงไปสู่ dungeon ที่มีศัตรูมากมายครับ ผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครเอกที่มี skill เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน เราจะต้องยิงเอาชนะศัตรู ฟาร์มเลเวล ฟาร์มของ เอาชนะบอสให้ได้มากที่สุดทว่า Enter the Gungeon ก็มีคอนเซปต์ของ roguelite ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดตายขึ้นมาคุณผู้ชมก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านแรก ซึ่งส่วนตัวผมมาอยากเล่นเกมนี้มากเลยนะครับ แต่ว่ายังหาโอกาสไม่ได้สักที เอาไว้ถ้าได้เล่นจริงจังไว้ค่อยมาแชร์ประสบการณ์กันในช่วง EXP กันต่อไป มีอีกเรื่องนึงก็คือเกมรองรับการเล่นแบบ co-op แบบผู้เล่น 2 คนอีกด้วยนะครับ เกมที่ 3 Rez Infinite เกม 3D Shooting ตามจังหวะบทเพลงที่ล้ำสมัยผสมผสานกับ Art Direction ที่ล้ำยุค Rez Infinite จึงเป็นเกมที่น่าจะตอบโจทย์ผู้เล่นที่ชอบทั้ง Shooting และก็ชอบแนวทางงานศิลป์ทั้งภาพกับเสียงในสไตล์แบบนี้ครับ คือเท่าที่ดูใน trailer มันเหมือนเราจะพุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ ในขณะที่เกมก็จะปล่อยเป้ายิงออกมา หน้าที่ของผู้เล่นก็คือลาก cursor ให้ตรงกับเป้าหมายเหล่านั้น อีกทั้งตัวเกมยังเล่นได้ทั้งแบบปกติและก็แบบ VR ครับ เกมที่ 4 Subnautica การผจญภัยสู่โลกใหม่ผ่านการเดินทางโดยยานของมนุษย์ที่เรียกว่าออโรราทำให้ตัวเอกของเกมนั้นเดินทางไปยังดวงดาวอันไกลโพ้นทว่า Planet 4546b ที่ไปถึง เราไม่ได้ไปโดยตั้งใจซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นการที่เครื่องตก จนทำให้ตัวเกมนั้นเน้นหนักไปที่การพยายามเอาตัวรอดในสไตล์ Survival Action Adventure Game ที่นำเสนอในรูปแบบมุมมองบุคคลที่ 1 ภารกิจของเราจึงเป็นการสำรวจดวงดาวที่ปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เอาตัวรอดจากอันตราย เก็บทรัพยากร สร้างเครื่องมือสร้างฐาน และดำเนินเรื่องราวที่เกม set up เอาไว้ให้นะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อให้เกมนั้นสามารถรองรับผู้เล่นทุกระดับ Subnautica จึงมีระบบความยากตั้งแต่ Survival Mode ไปจนถึง Hardcore Mode ที่มีผลกระทบกับตัวช่วยให้เราที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง อีกทั้งตัวเกมก็ยังรองรับอุปกรณ์ VR ด้วยเช่นกันครับ เกมที่ 5 The Witness First Person Puzzle Game ที่ให้ผู้เล่นเข้าไปสำรวจณเกาะขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ทางผู้พัฒนาแบ่งอาณาเขตออกเป็น 11 แห่งครับ แต่ละแห่งก็จะประกอบด้วยปริศนามากมายให้เราหาทางถอดรหัส ซึ่งเมื่อทำสำเร็จตัวเกมก็จะนำทางเราเข้าสู่พื้นที่ต่อไป โดย The Witness เป็นเกมที่ประสบความสำเร็จทั้งยอดขายและก็คะแนนรีวิวที่ดีทุกสำนักเลยเลยครับ ฉะนั้น The Moof จึงมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ควรกดมาไว้ในไลบรารีเป็นอย่างยิ่งครับ เกมที่ 6 Astrobot Rescue Mission เกม 3D Platformer ที่ดีไซน์ออกมาให้เล่นควบคู่กับเครื่องเล่น VR ตัวเอกอย่าง Astrobot จะเคลื่อนโดย controller ทว่ามุมกล้องจะหันและปรับตามการควบคุมของ VR ที่ผู้เล่นสวมใส่ ด้วยไอเดียที่แปลกใหม่กับระบบที่ทำออกมาลงตัว ก็ทำให้ Astrobot Rescue Mission ได้รางวัลมากมายในช่วงปี 2018 และ 2019 นั่นเองครับ เกมที่ 7 Moss เรื่องราวของผู้เล่นที่ไปเจอหนังสือนิทานเล่มหนึ่ง เขาเปิดออกมาพร้อมกับพบว่าหนังสือดังกล่าวได้นำพาเขาเข้าไปยังดินแดนแฟนตาซีที่เราจะได้เจอกับหนูนามว่าควิล เราจะต้องช่วยควิลในการผจญภัยของเขา ผ่านการควบคุมตัวเอกในการช่วยแก้ puzzle ต่างๆ เพื่อเปิดทางให้เจ้าหนูตัวนี้ ในอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องควบคุมตัวควิลให้ต่อสู้กับเหล่าศัตรูด้วยเช่นกัน คือเท่าที่ดูจากระบบการเล่นผมก็คิดว่าน่าจะใช้คอนเซปต์คล้ายๆกับ Astrobot Rescue Mission ครับ เกมที่ 8 Thumper เกมแนว Rhythm Action ที่จะพาเราพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จุดเด่นก็คือการเอาเกมแห่งความเร็วมาจับคู่กับเกม Rhythm ที่ทุกครั้งที่เราชนเข้ากับ object มันจะส่งผลต่อเสียงเพลงประกอบอีกด้วยครับ เอาล่ะและก่อนจะไปถึง 2 เกมสุดท้ายวิดีโอของ The Moof สนับสนุนโดย Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด 3MWOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้โค้ด The Moof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะครับ เกมที่ 9 Paper Beast เกมที่บอกเล่าเกี่ยวกับโลกของสัตว์รูปร่างประหลาดที่คล้ายกับว่าพวกมันเกิดมาจากกระดาษครับทว่าจริงๆแล้วตัวเกมกำลังพาเราเข้าไปในโลกดิจิตอลที่โค้ดรหัสคอมพิวเตอร์มันผิดเพี้ยนไปหมด ส่งผลให้ตัวเอกต้องสำรวจเข้าไปในโลกไอทีแห่งนี้เพื่อช่วยสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยการไขปริศนารวมไปถึงการ interact กับพวกมันผ่านวิธีการต่างๆที่เกมกำหนดเอาไว้ เอาละครับและเกมสุดท้ายที่ทาง PlayStation เลือกเอามาแจกให้เล่นฟรีเลยก็คือ Horizon Zero Dawn Complete Edition ที่รวม DLC เอาไว้แล้วด้วยนั่นเองครับทว่าย้ำอีกทีนะว่าเกมนี้จะแตกต่างจากเกมอื่นๆตรงที่เราจะสามารถเข้าไปโหลดได้ในวันที่ 19 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมเท่านั้นนะครับใครที่เล็งเอาไว้ก็อย่าลืมตั้ง notification เอาไว้ในปฏิทินได้เลยและนี่ก็คือเกมทั้งหมดที่ The Moof รวบรวมข้อมูลมาแชร์ให้คุณผู้ชมที่มี PlayStation แล้วก็ไม่ได้เปิดมาเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีอย่างน้อยคราวนี้เปิดเข้าไปกดเกมทั้งหมดนี้เอาไว้ก่อนโอกาสหน้าเผื่อว่าอยากจะเล่นขึ้นมาจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อครับแล้วสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ